แชมพูเรมิ สั่งซื้อได้ที่ช้างไทยช้อปปิ้งโทร 092-352-4448
เอิ้นขวัญ วรัญญาปรับลุคใหม่ให้ดู soft ลงเข้ากับซิงเกิลใหม่สไตล์น่ารัก หลายใจบ่เป็น ซิงเกิลนี้จะเป็นยังไงบ้างไปฟังกันค่ะ
มีซิงเกิลใหม่ให้ทุกคนได้ฟังกันแล้วนะคะ กับเพลงหลายใจบ่เป็นนะคะ ก็เข้าไปฟังกันได้นะคะใน YouTube แกรมมี่โกลด์ Official ก็จะเป็นอีกหนึ่งอารมณ์เพลงที่อยากให้ทุกคนได้ฟังกัน เพราะว่ามันจะมีเศร้าน้ำตาแบบไหลอาบแก้มมาแล้ว แล้วก็มีแบบ ซึ้งๆมาแล้ว แล้วก็มีแบบดุดันมาแล้วผ่านมาแล้ว แล้วก็วันนี้มาในอารมณ์แบบน่ารักน่ารักกันบ้างให้ฟังแบบสบายๆกับเพลงหลายใจบ่เป็นด้วยค่ะ
เขาบอกซิงเกิลนี้มีท่อนที่เราร้องยากด้วย
ใช่ก็จะเป็นท่อนฮุกเลยเพราะว่าออกแนวแบบลำเต้ยหน่อยๆ ซึ่งหนูไม่ค่อยถนัดร้องหมอลำเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าก็แบบเค้นกันออกมาในสไตล์ของเราได้ประมาณนี้ก็ฝากทุกคนไปฟังด้วยว่าหนูเป็นหมอลำพานบอ <laughs> คือด้วยความที่เป็นหมอลำจะต้องมีสำเนียงที่ค่อนข้างชัดเจน แล้วก็ต้องร้องให้คมอะไรอย่างนี้ค่ะ มันก็จะยากอยู่เพราะว่าหนูว่าฝึกอยู่นะ ฝึกสำหรับการร้องหมอลำแต่แบบร้องเท่าไหร่ก็ยังไม่ค่อยแบบ ลงสักทีนะ แต่ว่าก็มาอยู่ในเพลงนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนผสมผสานความเป็นเอิ้นขวัญแล้วก็มีหมอลำแซมๆมานิดๆค่ะ
เดี๋ยวว่าสนุกสนานน่ารักถูกใจไหม
ใช่ถูกใจมันสดใสเวลาแบบเราเอาไปร้องเงี้ยมันไม่ได้ซีเรียสเกินไปหรือว่าไม่ได้แบบเค้นอารมณ์มากก็เป็นแบบชวนน้องๆหน้าเวทีแฟนๆหน้าเวทีเต้นด้วยกันได้
เล่นเป็นนางเอก MV เองด้วย
ใช่เป็นลูกสาวผู้ใหญ่ลี <laughs> เป็นลูกสาวผู้ใหญ่ลีเป็นนางเอกด้วยแล้วก็เล่นตั้งแต่ซีนแรกจนถึงแบบซีนสุดท้ายเลยถ่าย MV กันตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มครึ่งใช่ค่ะ
เหมือนเป็นละครเรื่องหนึ่ง
ใช่ก็เต็มที่มาก
ฉากกุ๊กกิ๊กกับพระเอกอ่ะเป็นยังไงเขินไหม
ๆค่ะ คือถ้าคนดูใน MV ก็จะรู้สึกเขินแล้วก็ฟินตามใช่ไหมคะ แต่ว่าในชีวิตจริงของหนูคือหนูพยายามกั้นขำอยู่ แต่ก็ผ่านพ้นมาได้ด้วยดี เราอาจจะต้องแบบฝึกทำตาหวานบ่อยๆสำหรับใครที่ยังทันอยู่นะคะ ตอนนี้กับเพลงหลายใจบ่เป็นให้เข้าไปใน เพลงนี้แล้วก็ไปคอมเมนต์บอกความรู้สึกหรือว่าแบบ ชอบไหมเพลงนี้อะไรเป็นยังไง MV เป็นยังไงเพลงเป็นยังไงก็เข้าไปคอมเมนต์กันใต้ YouTube แกรมมี่โกลด์ Official กับเพลงหลายใจบ่เป็นได้ แล้วก็อย่าลืมติด #วรัญญาคาเฟ่หนูก็จะมีเสื้อยืด 10 ตัวที่แบบสกรีนเป็นวรัญญาคาเฟ่นะคะมาแจกก็จะไปเก็บรายชื่อในคอมเมนต์นั้นๆ แล้วก็มาจับรายชื่อผู้โชคดีขึ้นมาก็จะมีเสื้อแจกให้ 10 ตัวค่ะ
ไปค่ะทุกคนไปฟังไปชมเพลงหลายใจบ่เป็นกันเยอะๆ และอย่าลืมร่วมกิจกรรมกับวรัญญาคาเฟ่กันด้วยนะคะ
ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย